Right ชาวบางแคถึงหนองแขมโปรดฟังทางนี้ วันนี้เราจะมาแนะนำผู้ชายที่ชื่อว่าแจ็ค วัชระ เพชรทอง ฝากไว้ในดวงใจชาวบางแคถึงหนองแขมด้วยครับ ว่า right right กล้าคิดกล้าทำและกล้าชนเลือกเลยครับคนนี้ผมรับรองว่าถูกคนการันตีด้วยมากมายผลงานท่านท้าชนวัชระ เพชรทองเป็นปากเสียงประชาชน right กล้าคิดกล้าทำและกล้าชนเลือกเลยครับคนนี้ผมรับรองว่าถูกคนการันตีด้วยมากมายผลงานท่านท้าชนวัชระ เพชรทองเป็นปากเสียงประชาชนท่านเป็นผู้แทนมาแล้วสองสมัยนำว่าแจ็คผู้เด็ดเดี๋ยวไม่คิดจะเลี้ยวหนีไปไหนทั่วทั้งเขตจากบางแคถึงหนองแขมโปรดมั่นใจบอกไว้เลยครับคนนี้ท่านตัวจริงยิ่งกว่าใครฮะใครรังแกพี่น้องประชาชนให้คดโกงกินภาษีประชาชนให้ทำผิดให้เป็นถูกคุณอย่าทนวัชระ เพชรทองขอเป็นปากเสียงประชาชนเขตบางแคแจ็คดูแลแจ็ค take care ให้สุขีน้องแขมต้องยิ้มได้หัวเราะได้สุขเต็มปีประเทศไทยต้องสดใสคนไทยกินอยู่ดีแจ็ควัชระคนนี้พร้อมจะสู้สุดใจ
ใช้วัชระไปทำหน้าที่ต่อในสภากล้าพูดกล้าทำกล้าชนมารับใช้พี่น้องประชาชนกระผมนายวัชระ เพชรทองผู้อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน
ฝากไว้ในดวงใจชาวบางแคถึงหนองแขมด้วยครับกล้าคิดกล้าทำและกล้าชนเลือกเลยครับคนนี้ผมรับรองว่าถูกคนการันตีด้วยมากมายผลงานท่านท้าชนวัชระ เพชรทองเป็นปากเสียงประชาชน right กล้าคิดกล้าทำและกล้าชนเลือกเลยครับคนนี้ผมรับรองว่าถูกคนการันตีด้วยมากมายผลงานท่านท้าชนวัชระ เพชรทองเป็นปากเสียงประชาชน right กล้าคิดกล้าทำและกล้าชนเลือกเลยครับคนนี้ผมรับรองว่าถูกคนการันตีด้วยมากมายผลงานท่านท้าชนวัชระ เพชรทองเป็นปากเสียงประชาชน